สวัสดีค่ะ คลิปนี้เนี่ยปุ๊กก็จะขอมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนเรียนแล้วก็การสอบของคณะนิติศาสตร์รามคำแหงนะคะ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วค่ะ ว่าเราสามารถจบได้ใน สอง ปีจริงๆค่ะ เมื่อเราไปทำเรื่องเทียบโอนเนี่ยเราจะได้เอกสารมาฉบับหนึ่งอะนะคะ ซึ่งในเอกสารเนี่ยมันจะเป็นรายวิชาทั้งหมดที่เราจะต้องลงทะเบียนเรียนตามหลักสูตรอะนะคะปุ๊กจะแนะนำอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ควรลงทะเบียนข้ามรหัสวิชา เช่นสังเกตหน้ารหัสวิชาจะมีหนึ่งมีสองมีสามในช่วงชั้นปีที่หนึ่งเราก็ควรจะไล่ไปหนึ่ง สอง สามและสี่นะคะ เพราะการลงข้ามรหัสเนี่ยในบางวิชาลงได้เนาะแต่ว่า รามคำแหงเนี่ยเขาจะจัดไว้แล้ว เช่นในประมวลกฎหมายแพ่งเนี่ยเราควรจะลงเกี่ยวกับ บททั่วไปของประมวลกฎหมายแพ่งก่อนนะคะ ตามด้วยนิติกรรมสัญญาหนี้เอกเทศสัญญาอาญาเนี่ยก็จะแบ่งเป็นอาญาหนึ่งอาญาสองนะคะอาญา